เอ่อ สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนอ่ะเช้านี่ก็พ้อกับไก่น้อยลอยลม Channel คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องข้าวเช้าข้าวง่าย <laughs> เช้านี่ก็มีอ่อมไก่ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม อันนี้ก็แกงปลาใส่หน่อไม้ส้มคือกันมีแกงไก่มีแกงปลา ตำบักแตงพี่น้อง เออ เช้านี่มามาแซ่บๆนำกัน กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เออ ข้าวเหนียวบักหลายใหญ่หนึ่ง มามามา บ่เว้าหลายอย่างฮะ จวดนำกันเลย เริ่มแรกกับตำบักแตงก่อน <laughs> อืม เอาแต่เช้า คืออยากตำบักแตง ขึ้นโคกลงน้ำไปทั่วเทียบ <laughs> บ่เข้ากันจักอย่างเด้กับข้าว เทิงปลาเทิงไก่ เทิงบักแตง <laughs>
เดี๋ยวเอาซะ สามสิบห้า